ลัคนาตุลเนี่ยนะครับ 19 เมษายนเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคู่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยได้ยกระดับเรื่องความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นใครที่มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น ในครอบครัวนะครับที่เกิดจากการที่มีดาวเสาร์เนี่ยนะครับอยู่ใน ภพพันธุเนี่ย หลังจากนี้ไปนะครับ 19 เมษายนดาวพฤหัสเนี่ยจะมาส่งผลดีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวด้วยก็ได้นะครับปัญหาเก่าๆด้วยก็ได้นะครับก็คือจะดีขึ้นเรื่องความสัมพันธ์และที่สำคัญก็คือคนโสดเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมส่วนคนที่มีความสัมพันธ์เดิมอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้ยกระดับ ความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมรักกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีความสมานฉันท์ในหุ้นส่วน ธุรกิจหรือคู่ครองคนรักเนี่ยได้หมดเลยนะฮะความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องภพปัตตานีเนี่ยนอกจากคู่แล้วเนี่ยยังหมายถึงหุ้นส่วนได้ด้วยนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ มีโครงการเอาไว้ว่าอยากจะปรับความสัมพันธ์เนี่ยกับคนใกล้ตัวอะไรแบบนี้ก็จะถือว่าดีมากนะแล้วก็ใครที่อยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยก็เป็นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเลยทีเดียวทีนี้มีคำเตือนนิดเดียวนะครับสำหรับคนที่ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างล่อแร่ล่อแร่อยู่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงพฤหัสที่มาเข้าสู่ภพปัตตานีเนี่ยถ้าเกิดว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันปรับความสัมพันธ์กันไม่ได้มันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์นะเป็นในรูปแบบอื่นนะแต่ว่ามันก็จะค่อนข้าง ท่านจะค่อนข้างรู้สึกที่มีความมั่นใจในช่วงนี้นะแต่ก็ตัดสินใจให้ดีนะครับพยายามที่จะ เขาเรียกว่า คุยกันประนีประนอมกันให้รู้เรื่องนะครับว่าจุดลงตัวมันเป็นแบบไหนแต่ ถ้าพูดโดยรวมถือว่าดีมากนะฮะพระหัสเข้าเรือนภพปัตตนินะครับก็ขอให้ชาวลัคนาตุลนะครับทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ happy happy เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยย้ายมาครั้งนี้นะครับมัน12 ปีมันมาครั้งหนึ่งนะ12 ปีมาครั้งหนึ่งก็คือจะมาให้ โชคเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ทุกท่านที่ฟังอยู่นี้ท่านเป็นคนชาวลัคนาอะไรนะข้อมูลอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่จะพูดในลัคนาอื่นๆถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่หวังกันทุกๆคนโดยเฉพาะชาวลัคนาตุลสมหวังเรื่องความรักคู่และหุ้นส่วนทุกๆคนครับ